ให้ xn เท่ากับ เจ็ดเจ็ดเจ็ด จงแสดงว่าต้องมีอย่างน้อยหนึ่งพจน์ในลำดับ xn ที่หารด้วย สองศูนย์สองหนึ่ง ลงตัว สองศูนย์สองหนึ่ง ลงตัว ดังนั้น ถ้า x หนึ่ง ให้ เดี๋ยว วิธีทำ วิธีทำเราก็จะให้ xn ให้ xn เท่ากับ เจ็ด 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 จุดจุดจุดจนถึงเจ็ดซึ่งตรงนี้มันมี n ดังนั้นเราจะได้ว่าเออจะได้ว่า x หนึ่งอ่ะ จะได้ว่า x หนึ่งก็มีค่าเท่ากับเจ็ด x สองก็มีค่าเท่ากับเจ็ด เจ็ด ไปจนถึง ไปจนถึง xn มีค่าเท่ากับ เจ็ด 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 จุดจุดจุดจนถึงเจ็ดอันนี้ก็คือมี n ขั้น ดังนั้นเอ่อเราก็ให้ แสดงว่าถ้าโดยหลักรังนกพิราบต้องมีนกอย่างน้อยสองตัว โดยหลักรังนกพิราบ ถ้าโดยหลักรังนกพิราบจะได้ว่า จะได้ว่าจะมีนกอย่างน้อย ก็คือจะมีนกอย่างน้อยสองตัวที่อยู่ในรังเดียวกัน ก็คือมีสองตัวที่หารด้วย จะมีนกอย่างน้อยสองตัวที่อยู่ในรังเดียวกันอ่านั่นคือเราจะได้ก็คือจะได้ว่ามีสองตัวที่หารด้วย นั่นคือมีสองตัวที่หารด้วย ที่หารด้วยสองศูนย์สองหนึ่ง สองศูนย์สองหนึ่งเหลือเศษ r เท่ากันอ่าเหลือเศษ r เท่ากันอ่าดังนั้นเราก็เดี๋ยวให้เป็นให้เป็นตัวนี้ก็แล้วกัน ให้เป็น r r จุดจุดจุดจนถึง เอ๊ะให้เป็น ให้เป็นเจ็ดเจ็ดเนาะเจ็ดเจ็ดจุดจุดจุดจนถึงเจ็ดอันเนี้ยมี m กับอีกอันนึงก็คือเจ็ดเจ็ดจุดจุดจุดจนถึงเจ็ดอันเนี้ยให้เป็น n ก็คือให้เป็นสองตัวเนี้ยที่เป็นที่เหลือเศษ r เท่ากัน ดังนั้นเราก็พิจารณา พิจารณาว่าถ้าเอา f ถ้าเอาเจ็ดเจ็ดเจ็ดอะเจ็ดเจ็ดเจ็ดจุดจุดจุดจนถึงตรงนี้ กับลบกับ ลบกับเจ็ดเจ็ดจุดจุดจุดจนถึงตรงนี้ มันก็คือ r ลบ r นั่นเอง r ลบ r mod n mod mod สองศูนย์สองหนึ่ง มามาสองศูนย์สองหนึ่งดังนั้นเราก็จะได้ว่าถ้าเอามา ลบกันมันก็คือ ตรงนี้ มันก็จะได้เท่ากับ เจ็ดเจ็ดเจ็ดลบเจ็ดเจ็ดเจ็ดก็คือ ตรงนี้เป็นโดย m m ลบ n ดังนั้นเราก็จะได้ เจ็ดเจ็ดเจ็ดจุดจุดจุดจนถึงเจ็ดแล้วก็ศูนย์ศูนย์ จุดจุดจุดจนถึงศูนย์ซึ่งตรงเนี้ย มันก็คือ n ค่านั่นเอง ก็คือให้ตรงเนี้ยเป็น n ตรงเนี้ยเป็น m ดังนั้นเราก็จะได้ตรงเนี้ยก็คือ m ลบ n นั่นเอง มาก็คือ mod ศูนย์เอ็ด สมมูลกับ mod สองศูนย์สองหนึ่งโอเค ซึ่งดังนั้นเราก็จะได้เท่ากับ เอ่อสองศูนย์สองหนึ่ง ก็คือหรมของตัวนี้เอ๊ะ เราก็จะได้เท่ากับซึ่ง ซึ่งสองศูนย์สองหนึ่งเนี้ย กับสิบยกกำลัง n มีค่าเท่ากับหนึ่งดังนั้นดังนั้นเราจะได้ว่า เจ็ด เจ็ดจุดจุดจุดจนถึงเจ็ดที่มีค่าตรงเนี้ย m ลบ n เนี้ย เอ่อเท่ากับศูนย์ mod สองศูนย์สองหนึ่งนั่นเอง อ่าก็คือหารด้วยดังนั้น จะมีอย่างน้อยหนึ่งพจน์จึงสรุปได้ว่าจะต้องมีอย่างน้อยหนึ่งพจน์ในลำดับนี้ที่หารด้วย ดังนั้นก็คือพจน์เจ็ดเจ็ดจุดจุดจุด สรุปคือ สรุปคือ มีอย่างน้อยหนึ่งพจน์ก็คือสรุปคือพจน์ พจน์ที่ เจ็ดเจ็ดจุดจุดจุดจนถึงเจ็ดที่มีความห่างก็คือ m ลบ n หารด้วย หารด้วย หารด้วยสองศูนย์สองหนึ่งลงตัวนั่นเอง ลงตัว โดยหลักรังนกพิราบอันนี้ก็คือโดยหลักรังนกพิราบ จะได้ว่ามีนกอย่างน้อยสองตัวที่อยู่ในรังเดียวกันแล้วก็นั่นคือมีสองตัวที่หารด้วยสองศูนย์สองลงตัวแล้วเหลือเศษ r เท่ากันให้เป็นอันนี้กับตัวนี้ พิจารณาว่า m ลบ n อ่าเราก็ให้ m มากกว่า n เนาะ ที่ m มากกว่า n ศูนย์ดังนั้นเราจะได้ว่า ซึ่งสองศูนย์สองหนึ่งกับสิบยกกำลัง n มีค่าเท่ากับหนึ่ง ดังนั้นเจ็ดเจ็ดเจ็ด m ลบ n อันนี้คือเราให้เราให้ ค่ะ